ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันพระ ข้าพเจ้าขอกราบน้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่ความสงบ ความเย็นและความสว่าง ขอวางภาระทั้งปวงที่แบกไว้ตลอดวัน ทั้งความคิด ความกังวล ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ขอปล่อยวางลงณเบื้องพระรัตนตรัย หากในวันนี้ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมอันไม่ดีนั้น คลี่คลาย เบาบาง และสิ้นสุดลงด้วยเมตตา และหากมีผู้ใดเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขอปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นสุข ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่ยังมีทุกข์ได้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความโศกเศร้าได้พบความสว่างในใจ ผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการเยียวยา ผู้ที่หลงทางได้พบหนทางแห่งปัญญา ขอข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันพระ ข้าพเจ้าขอกราบน้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่ความสงบ ความเย็นและความสว่าง ขอวางภาระทั้งปวงที่แบกไว้ตลอดวัน ทั้งความคิด ความกังวล ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ขอปล่อยวางลงณเบื้องพระรัตนตรัย หากในวันนี้ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมอันไม่ดีนั้น คลี่คลาย เบาบาง และสิ้นสุดลงด้วยเมตตา และหากมีผู้ใดเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขอปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นสุข ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่ยังมีทุกข์ได้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความโศกเศร้าได้พบความสว่างในใจ ผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการเยียวยา ผู้ที่หลงทางได้พบหนทางแห่งปัญญา ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันพระ ข้าพเจ้าขอกราบน้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่ความสงบ ความเย็น และความสว่าง ขอวางภาระทั้งปวงที่แบกไว้ตลอดวัน ทั้งความคิด ความกังวล ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ขอปล่อยวางลง ณ เบื้องพระรัตนตรัย หากในวันนี้ ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมอันไม่ดีนั้นคลี่คลาย เบาบาง และสิ้นสุดลงด้วยเมตตา และหากมีผู้ใดเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขอปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นสุข ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่ยังมีทุกข์ได้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความโศกเศร้าได้พบความสว่างในใจ ผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการเยียวยา ผู้ที่หลงทางได้พบหนทางแห่งปัญญา ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันพระ ข้าพเจ้าขอกราบ น้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่ความสงบ ความเย็น และความสว่าง ขอวางภาระทั้งปวงที่แบกไว้ตลอดวัน ทั้งความคิด ความกังวล ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ขอปล่อยวางลง ณ เบื้องพระรัตนตรัย หากในวันนี้ ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมอันไม่ดีนั้น คลี่คลาย เบาบาง และสิ้นสุดลงด้วยเมตตา และหากมีผู้ใดเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขอปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นสุข ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่ยังมีทุกข์ได้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความโศกเศร้าได้พบความสว่างในใจ ผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการเยียวยา ผู้ที่หลงทางได้พบหนทางแห่งปัญญา ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันพระ ข้าพเจ้าขอกราบน้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่ความสงบ ความเย็น และความสว่าง ขอวางภาระทั้งปวงที่แบกไว้ตลอดวัน ทั้งความคิด ความกังวล ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ขอปล่อยวางลง ณ เบื้องพระรัตนตรัย หากในวันนี้ ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมอันไม่ดีนั้น คลี่คลาย เบาบาง และสิ้นสุดลงด้วยเมตตา และหากมีผู้ใดเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขอปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นสุข ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่ยังมีทุกข์ได้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความโศกเศร้าได้พบความสว่างในใจ ผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการเยียวยา ผู้ที่หลงทางได้พบหนทางแห่งปัญญา ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันพระ ข้าพเจ้าขอกราบน้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่ความสงบ ความเย็น และความสว่าง ขอวางภาระทั้งปวงที่แบกไว้ตลอดวัน ทั้งความคิด ความกังวล ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ขอปล่อยวางลง ณ เบื้องพระรัตนตรัย หากในวันนี้ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมอันไม่ดีนั้นคลี่คลาย เบาบาง และสิ้นสุดลงด้วยเมตตา และหากมีผู้ใดเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขอปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นสุข ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่ยังมีทุกข์ได้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความโศกเศร้าได้พบความสว่างในใจ ผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการเยียวยา ผู้ที่หลงทางได้พบหนทางแห่งปัญญา ข้าแต่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนวันพระ ข้าพเจ้าขอกราบน้อมจิตน้อมใจ เข้าสู่ความสงบ ความเย็น และความสว่าง ขอวางภาระทั้งปวงที่แบกไว้ตลอดวัน ทั้งความคิด ความกังวล ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ขอปล่อยวางลง ณ เบื้องพระรัตนตรัย หากในวันนี้ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใด ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมอันไม่ดีนั้นคลี่ค ลาย เบาบาง และสิ้นสุดลงด้วยเมตตา และหากมีผู้ใดเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขอปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรม ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพราะใจที่เบาคือใจที่เป็นสุข ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ผู้ที่ยังมีทุกข์ได้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความโศกเศร้าได้พบความสว่างในใจ ผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการเยียวยา ผู้ที่หลงทางได้พบหนทางแห่งปัญญา